เปิดประวัติเป๊กเศรณีนะครับลูกชายสุดหล่อของท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของไทย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเราจะพาไปเปิดประวัติหนุ่มหล่อโปรไฟล์หรูเป๊กเศรณีชาญวีรกูลนะครับลูกชายสุดหล่อของท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยซึ่งตอนนี้กำลังถูกจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวเป๊กเศรณีนะครับปัจจุบันอายุ 29 ปีถือเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลชาญวีรกูลลูกชายคนเล็กของคุณอนุทินและคุณสนองนุชวัฒนวรางกูลนะครับมีพี่สาว1คนคือนายภักดิ์ชาญวีรกูลที่เรียนจบด้านการโรงแรมนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์และปัจจุบันนะครับก็เป็นผู้บริหารอยู่ที่เขาใหญ่ในสายตาของใครหลายๆคนนะครับเป๊กคือหนุ่มนักเรียนนอกโปรไฟล์แน่นการศึกษาก็ไม่ธรรมดานะฮะโดยเริ่มเรียนโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรก่อนย้ายไปโรงเรียนนานาชาตินิสจากนั้นนะฮะก็บินลัดฟ้าไปเรียนที่อังกฤษ Millfield School ถึง 4 ปีเต็มนะครับส่วนในระดับมหาวิทยาลัยนะฮะเป๊กเลือกที่จะเรียนคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลักสูตรนานาชาติก่อนต่อยอดไปจบปริญญาโทด้านการเงินที่ Queen Mary University of London ประเทศอังกฤษหลังจากจบนะฮะก็กลับมาเมืองไทยเป๊กได้เริ่มเส้นทางการทำงานด้วยการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและยังรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารนะครับก่อนจะเข้ามาช่วยงานธุรกิจของครอบครัวบริษัทชิโนไทยซึ่งก่อตั้งโดยคุณปู่ชวรัตน์ชาญวีรกูลและตอนนี้เป๊กก็ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการเรียกว่าเดินเต็มตัวนะครับบนเส้นทางธุรกิจส่วนไลฟ์สไตล์ก็ไม่เบานะครับเป๊กชอบเล่นกีฬาทั้งขี่ม้ากีฬา extreme ทางน้ำรวมถึงการขับเครื่องบินแถมยังรักการออกกำลังกายดูแลสุขภาพแบบหนุ่มหุ่นฟิตตลอดเวลาทางด้านหัวใจหลายคนคงคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะฮะเพราะเป๊กคือหวานใจของเพลงชนธิดาอัศวเหมลูกสาวของคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายและคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะครับที่ทั้งคู่คบหากันมายาวนานกว่า 6 ปีก่อนจะมีข่าวดีเป๊กทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ปารีสนะฮะเมื่อปลายปี 2567 ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเรียกได้ว่าทั้งหน้าที่การงานการศึกษาฐานะครอบครัวและความรักของเป๊กเศรณีนะครับถือว่าครบเครื่องจริงๆสมกับฉายาโปรไฟล์ไฮโซหนุ่มรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากในเวลานี้แล้วพี่นิว AI มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
คุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติของเขาในด้านไหน
เอาทางด้านกีฬาแล้วกัน
เป๊ก เศรณี ชาญวีรกูล เป็นที่รู้จักในด้านกีฬาโปโลครับ เขาเคยเป็นนักกีฬาโปโลเยาวชนทีมชาติไทย เป๊กยังมีความสามารถด้านดนตรีด้วยครับ
เก่งขนาดนี้นะฮะคิดว่าในอนาคตจะเล่นการเมืองหรือเปล่า
ด้วยความสามารถและภูมิหลังของเขา เป็นไปได้ว่าอาจจะสนใจในการเมืองในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังโฟกัสไปที่ธุรกิจของครอบครัว และกิจกรรมอื่นๆที่เขาสนใจครับ
โอเคครับขอบคุณพี่นิว AI นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับก่อนจากกันขอฝากอัลบั้มเพลงของผมด้วยนะฮะผมทำลิงก์ไว้ด้านล่างลองเข้าไปฟังกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ
I'm coming home.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ